นี้นะครับ สืบเนื่องจากว่าทางสมาคมได้ มีการประชุมกับ3สมาคมนะครับเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับเพื่อที่จะทำเวิร์กช็อปรายละเอียดซึ่งวันที่ 9 ที่ผ่านมาทางสมาคมก็ได้เชิญตัวแทนของแต่ละจังหวัดทั่วประเทศนะครับได้นำเสนอปัญหาต่างๆนะครับ และวันนี้นะฮะก็เป็นวันที่ทางทีมงานฝ่ายบริหารจะต้องมาสรุปประมวลปัญหาต่างๆเหล่านั้นเพื่อที่เราจะทำเวิร์กช็อปนะครับเสนอใน3สมาคม พร้อมกับ คณะของ ก้าวไกลนะครับที่ เทศบาลสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็มีการประชุมปรึกษาหารือกันแล้วว่ามันมีเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องการที่เราจะ ยกเลิกระเบียบ ยกเลิกกฎหมายทำระเบียบมาใหม่ที่มันติดขัดเกี่ยวกับเรื่องการบริหารงานท้องถิ่นพื้นที่ทับซ้อนต่างๆทั้งหมดนะฮะแล้วก็เรื่องอำนาจหน้าที่ของผู้กำกับดูแลนะครับซึ่งแทนที่จะกำกับดูแลแต่ มากำชับนะฮะควบคุมนะฮะทำให้การทำงานของท้องถิ่นเป็นไปด้วยความลำบากแทนที่จะดูแลประชาชนกับต้องมาติดขัดเรื่องระเบียบกฎหมายซึ่งแนวทางของสมาคมเองครับก็ได้มีการสรุปประเด็นต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ทาง พรรคก้าวไกลนะครับได้นำเข้าไปสู่ยุทธศาสตร์นะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาของท้องถิ่นนะครับ
นอกรอบกับของพรรคที่จะร่วมรัฐบาลตรงนี้ได้มีการ ได้เข้าไปคุยบ้างยังฮะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องนอกรอบคือจริงๆแล้วเนี่ยแค่ข้างในรอบเนี่ยก็ยัง มันเยอะปัญหามันเยอะมากๆเลยนะครับเราก็ในนอกรอบนั้นก็คือว่ามันก็มีการประสานงานกันว่ารูปแบบของเกี่ยวกับเรื่องการที่จะทำเวิร์กช็อปนี่เป็นอย่างไรนะแล้วเราจะ แก้ไขกฎหมายปรับปรุงกฎหมายเป็นอย่างไรเขาก็จะมีหัวข้อมีประเด็นมาให้เรานะซึ่งเราเองนะครับก็จะเอาประเด็นต่างๆเหล่านั้นนะสอบถามไปยังผู้บริหารท้องถิ่นทั่วประเทศซึ่งวันนี้นะก็ทางทีมงานโดยท่านประธานยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็ทางที่ปรึกษาครับก็ได้สรุปออกมาแล้วครับว่าเราจะได้ดำเนินการ 1 2 3 4 ประเด็นนี้ตามที่กล่าวมาแล้วครับ
คาดว่าในการที่จะไปพูดคุยพรุ่งนี้ไปการยื่นพรุ่งนี้คาดว่าจะมีปัญหาแล้วเรามีการรองรับอะไรไว้ก่อนไหมครับว่าถ้าเกิดไม่รับแผนตรงนี้เราจะมีการ ดำเนินการยังไงต่อไปฮะ
คือวันพรุ่งนี้นะครับเป็นหัวข้อในการที่จะรวบรวมนะครับเพื่อที่จะนำเสนอในกรณีที่ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือไม่เป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับแต่ว่าเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของสสมันเป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับที่จะต้องสนับสนุนนะครับถึงแม้ว่าสมมติว่าเลวร้ายที่สุดนะครับทางก้าวไกลนะครับไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ว่า ข้อมูลต่างๆที่เขามาทำในวันนี้นะครับมันยังไงมันก็ต้องเข้าสู่ในสภาอยู่แล้วผมคิดว่าเขาคงสนับสนุนนะครับแล้วผมก็มั่นใจว่าทุกพรรคการเมืองนะครับก็เล็งเห็นเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองน่าจะสนับสนุนเกี่ยวเรื่องการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นครับ